ไม่กี่วันนะฮะเกิดเรื่องของวิกฤตการณ์นะครับเรื่องของธนาคารเครดิตสวิสของทางสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองก็คืออยู่ในกลุ่มของทางยุโรปเนี่ยนะครับที่มีปัญหาทางด้านการเงินสุดท้ายเนี่ยนะครับทางภาครัฐนะครับกองทุนการเงินในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เข้ามาช่วยอุ้มนะครับก็ทำให้สถานการณ์ในรอบวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะฮะหุ้นของทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีประเด็นที่มีการถกเถียงกันด้วยเช่นกันนะครับทั้งสหรัฐอเมริการวมทั้งยุโรปด้วยโดยเฉพาะทางสหรัฐอเมริกาที่เขาบอกว่าพอไปขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยก็ทำให้ค่าของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีการปรับลดลงนั่นเองนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่าอาจจะทำให้แบงก์ล้มลงมาได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าประสบกับภาวะขาดทุนนั่นเอง ส่วนทางฝั่งของยุโรปเองเนี่ยนะฮะมีการประชุมพูดคุยกันในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะฮะสุดท้ายเนี่ยธนาคารกลางยุโรปนะครับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปร้อยละ 0.5 นะครับแล้วก็ยังส่งสัญญาณเตรียมพร้อมเสริมสภาพคล่องให้กับธนาคารหากจำเป็น โดยคณะกรรมการบริหารของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ครับมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ในการประชุมเมื่อวานนี้ก็ผิดคาดจากที่มีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์บอกว่าพอเจอสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับเรื่องของธนาคารที่มีปัญหาทางด้านการเงินอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าปรากฏว่าเขาขึ้นนะฮะมีผลให้อัตราดอกเบี้ยของ 20 ประเทศที่ใช้เงินสกุลยูโรขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณร้อยละ 3 หลังที่ประชุมเห็นว่าเงินเฟ้อยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า EU หนักกว่าปัญหาวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกลุ่มธุรกิจธนาคารของยุโรปในปัจจุบันคือเขามีการชั่งน้ำหนักกันแล้วว่าพอปรับขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลดีโดยภาพรวมต่อเศรษฐกิจของยุโรปมากกว่านั่นเองนะครับปัญหาของธนาคารเนี่ยมีนะแต่น้อยกว่าก็เลยตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยเลย ขณะเดียวกันธนาคารกลางยุโรปจะติดตามสถานการณ์ในตลาดการเงินในปัจจุบันอย่างใกล้ชิดพร้อมจะตอบสนองด้วยมาตรการต่างๆที่เหมาะสมครับเพื่อควบคุมทั้งเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อและสร้างเสถียรภาพทางการเงินโดยเฉพาะในเขตยูโรโซนโดยในปัจจุบันภาพรวมของธุรกิจธนาคารในเขตยูโรโซนยังคงแข็งแรงมีเงินทุนสภาพคล่องทางการเงินที่เข้มแข็งโดยธนาคารกลางยุโรปพร้อมจะให้การสนับสนุนด้านสภาพคล่องทางการเงินแก่ระบบการเงินการธนาคารในเขตยูโรโซนถ้ามีความจำเป็นนะครับ รวมทั้งก็จะเกิดผลดีในการช่วยให้การขับเคลื่อนนโยบายการเงินต่างๆเดินหน้าได้อย่างราบรื่น โดยถ้านับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ธนาคารกลางยุโรปปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้ว 6 ครั้งติดต่อกันครับเพื่อควบคุมเงินเฟ้อซึ่งคริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรป กล่าวก่อนหน้านี้ครับว่าธนาคารกลางยุโรปจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานเท่าที่มีความจำเป็นเพื่อกดดันให้เงินเฟ้อปรับตัวลงสู่เป้าหมายร้อยละ 2 ขณะที่เงินเฟ้อยูโรโซนอยู่ที่ระดับร้อยละ 8.5 ในเดือนกุมภาพันธ์ลดลงจากร้อยละ 8.6 ในเดือนมกราคม นอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปยังคงปรับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปี 66 อยู่ที่ร้อยละ 6.3 และในปี 67 อยู่ที่ร้อยละ 3.4 นะครับก็ยังคงดำเนินการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในเขตของทางยูโรโซนนั่นเองนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยว คือต้องจับตาไปช่วงของวันที่ 21 จนถึง 22 มีนาคมครับที่ธนาคารกลางสหรัฐก็จะมีการประชุมหารือกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้น หรือว่าจะขึ้นเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก่อนเหตุการณ์นี้มี การคาดการณ์บอกว่าจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 50 สตางค์ก็คือร้อยละ 0.5 นั่นเองนะฮะ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคือเขาบอกว่า คือ 50 สตางค์เนี่ยน่าจะไม่ได้ขึ้นแบบนั้นแล้วนะครับจะขึ้นเต็มที่ก็คืออยู่ที่ประมาณ 25 สตางค์นะครับหรือไม่ก็ ไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็แนวโน้มของปี นี้กับปีหน้าเนี่ยแนวโน้มอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสถานการณ์จริงๆแล้วอ่ะคือในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนดูทรงแล้วจะหนักกว่ายุโรปนะเพราะยุโรปเนี่ยคือเครดิตสวิสก็มีคนเข้ามาอุ้มเข้ามาช่วยนะครับในขณะที่ธนาคารของทางฝากฝั่งสหรัฐอเมริกา3แบงค์เนี่ยคือล้มละลายนะครับล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะมีกระแสข่าวออกมาว่าทางกลุ่ม Big Four ธนาคารขนาดใหญ่ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยอุ้มนะฮะอุ้มในลักษณะแบบไหนก็ว่ากันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้าซื้อธนาคารหรือว่าเข้ามาเสริมสภาพคล่องต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้ล้มเป็นโดมิโน อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับทางฝั่งของอเมริกาทั้งของทางภาครัฐเองธนาคารกลางเองนะฮะหรือว่าแม้แต่กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เพราะว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ยความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับก็จะแห่ไปถอนเงินสภาพคล่องของธนาคารเนี่ยก็จะไม่มีนะครับเกิดปรากฏการณ์แบงก์รันก็จะมีปัญหานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะดูเหมือนว่าภาพรวมเนี่ยสถานการณ์ก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับก็เห็นได้จากทองคำนี้ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาก็ลดลงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคนมองก็ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการเข้ามาช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องจับตาในระยะยาวๆกันนะฮะ
ใช่ค่ะ คุณหมูพูดในภาพรวม ซึ่งจะเห็น